คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางในทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ ผมว่าเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ พบกันในรอบของวันเสาร์ที่ สิบสาม นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันหยุดราชการเนาะวันพักผ่อนหย่อนใจหลายๆคนนะครับ หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่นะครับก็ว่ากันไปสู้ต่อไปนะครับ สำหรับแนวทางเราก็แม่นๆปังๆทุกวันก็ยังมีให้ทุกวันเนาะ ก็จะพบแนวทางเราไปสรุปแนวทางของรอบวันศุกร์เมื่อวานนะครับมีอะไรเกิดขึ้นมั่งครับทั้งลาวพัฒนาและฮานอยเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมา ห้าหกสองนะครับ ห้าหกสอง หกสองก็หลุดไปนะฮะ ล่างมาสองเจ็ด นะครับสองเจ็ดก็มาตัวตรงจ้ะ เด่นสองเข้าล่างบนเลยนะสายรูดจ้ะ ถัดมาฮานอยพิเศษนะครับ หามมาเลยจ้ะ อ่า ไม่อยากพูดถึงเลขชุดนี้เลยโมโห บนมาหกเจ็ดหกนะครับล่างมาสามหก สามหกไม่วางครับคู่นี้ เสียดายครับ <coughs> คู่นี้ดันไม่วางนะครับโอ้เรียบร้อยครับพอไม่วางเรียบร้อยเลย นะครับไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีเสมอนะจ๊ะ ก็หกเจ็ดเจ็ดหกมาตัวกลับนะครับส่วนสามหกก็หลุดไปนะจ๊ะ มาตัวกลับนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลหรือฮานอยปกตินะครับ เบิ้ลมาแต่ไกลเลยนะครับสองหนึ่งหนึ่งนะครับล่างมาสามศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งครับมานะครับเบิ้ลสามชุดให้ไว้มาหนึ่งชุดนะจ๊ะ นะครับ ส่วนล่างสามศูนย์ก็มาตัวตรงๆจ้า นะครับ สำหรับฮานอยปกติก็ปังไปอีกนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับบนมาสี่เก้าหนึ่งล่างมาศูนย์เจ็ดนะครับ แม่ลุ้นสี่หนึ่งแทบตายนะครับไม่มามาเก้าหนึ่งเนาะโอ้ยครับศูนย์จุดเจ็ดศูนย์มาตัวกลับจ้านะครับศูนย์จุดเจ็ดศูนย์มาเก้าหนึ่งก็หลุดไปนะไม่มาก็หลุดไป ก็อย่างที่บอกนะฮะวางน้อยลงก็มีโอกาสหลุดบ้างนะครับเนี่ยอย่างเลขสูตรนี้ถ้าวางครบนะครับ ถ้าวางเต็มเหมือนเดิมก็เข้าทั้งหมดนะฮะวันนี้แต่ก็ ฮะไม่เป็นไรวางน้อยตัวเลือกน้อยก็โอกาสถูกก็เยอะนะครับ ถัดมารอบสองทุ่มครับปิดท้ายด้วย รัฐบาลเพื่อนบ้านริมฝั่งโขงนะครับ ก็ ไม่ปังเท่าไหร่เนาะ ในตารางเรามานะ ครับในตารางมาห้าสามนะครับมาบนห้าสามตรงๆเลยนะครับ ส่วนห้าหนึ่งก็หลุดไปนะครับ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีเสมอนะครับ อ่าเสียดายนะครับ พลาดจนได้ลาวพัฒนารอบนี้เนาะ ก็มาพบแนวทางของวันเสาร์นะครับ เห็นตัวเลขแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะฮะก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละฮะ ไปไปมาๆก็เลขตัวเดิมอย่างที่ แอดมินแจ้งไว้ครับคือวนไปวนมาอย่างแค่นี้แหละนะครับ <laughs> ฮานอยเฉพาะกิจก็วางเด่นไว้ให้นะฮะมีตรงนี้ให้ดูนะดูด้วยนะตรงนี้ตรงนี้มีด้วยนะเนี่ยเนี่ยเล็กๆเนี่ยอ่าใบให้นะนะใบให้ละ นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์หนึ่งไม่ได้วางด้วยนะฮะ แต่ยังไงก็ มีเด่นกำกับไว้ให้นะนะนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ไม่แน่นะครับเจ็ดสี่นะครับหกเจ็ดอย่างนี้นะฮะหนึ่งหกอย่างนี้ ห้าหนึ่งนี่มีลุ้นนะฮะ สองสาม นะครับเจ็ดแปด สี่แปดนะครับ ลองดูครับ นอกนั้นก็ ไม่ใช่ไม่มานะมาหมดนะครับเบิ้ลก็ให้ไว้สามชุดเนาะ วางไว้เหมือนเดิมนะครับเด่นแต่ละรอบก็วางไว้ให้ก่อนนะครับ ก็ชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพักบ้างอะไรบ้างนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบสูตรนี้นะครับเจาะฟันตัวตรงๆนี้ก็ ยินดีต้อนรับเสมอครับไม่ชื่นชอบไม่อะไรก็ผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ได้บังคับนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดวิวยอดไลค์นะครับในทั้งจะเป็น YouTube ก็ดีนะครับ ก็ เราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะแล้วก็มีแนวทางดีๆทุกๆวันอย่างเงี้ยขึ้นเนาะ จะได้เฮงๆปังๆกันนะครับ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ในรอบนี้แล้วกันครับผมถูกหวยรวยเงินกันทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงเด้อปลอดภัยห่างไกลโควิด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ